เล่าช่วงโมเมนต์แผ่นดินไหวหน่อยเป็นห่วง คือตอนเช้าวันนั้น หนูไปทำบุญมาทุกคน ค่อนข้างไกลขับรถประมาณ1 ชั่วโมงอะกำลังกลับมาผ่านทางเส้นพระราม2นั่นแหละ แล้วทีนี้หนูไปสถานที่หนึ่งเนาะ ไปทำธุระให้พี่สาวกำลังขนของแบบย้ายของอะ หนูอะไปกับพี่ที่เขาทำขนส่ง ที่เขาต้องขนข้ามประเทศนะ กับขนข้ามนู่นข้ามนี่ก็ว่าไป ไปด้วยกัน4คนมีหนูอีก1คน ก็กำลังขนของกันแล้วหนูไม่เคยไปคอนโดพี่สาวตัวเองแล้วไม่รู้ว่ามันต้องใช้คีย์การ์ดติ๊กแต่ว่าแบบหมายถึง คือเวลาขาลงเวลาเราเข้าคอนโดเราติ๊ก เข้าไปได้เลยนะแต่ขาออกอะปกติมันก็ออกได้เลยใช่ไหม แต่ที่นี่แบบมันต้องติ๊กออกอะ แล้วหนูก็ ตอนนั้นหนูอยู่ ตรงลิฟต์อะทุกคนแล้วก็ คือพี่เขาขนของเราก็เช็คเนาะดูแล้วก็เข้าไปในลิฟต์ สักพักสังเกตละ เอ๊ะทำไมมึนหัววะ เดินออกมาเอ้ย เหมือนทุกอย่างสั่นขึ้นหนูรู้สึกว่าโชคดีที่ตัวเองเป็นคนเร็วมากแบบตั้งสติเร็วมากอะหนู สังเกตแล้วว่าแบบ ตึกมันสั่น หนูก็เลยบอกพี่เขาว่าพี่ทิ้งของหนีตึกแบบตึกมันสั่นอะไรเงี้ยพี่เขาก็ยังช็อกๆอยู่ใช่ไหม แล้วโชคดีที่บันไดหนีไฟแบบมันตรงที่หนูยืนพอดีอะหนูก็แบบพุชเลยคือหนูทิ้งทุกอย่างทุกคนแบบหนูทิ้งทุกอย่างหนูแบบ พุชบันไดหนีไฟแล้วหนูวิ่งลงมาแบบ เร็วมากหนูมั่นใจว่าหนูเป็นคนแรกที่อยู่ด้านล่างแล้วแบบหนูออกไม่ได้คือคีย์การ์ดอยู่กับพี่เขา หนูออกไม่ได้แล้วหนูแบบ ตอนนั้นคิดในใจแบบหน้าพ่อหน้าแม่ลอยมาหนูแบบชิบหายตายแน่ตายแน่แบบ หนูพูดในใจหนูพูดจริงทุกคนอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆหนูไม่รู้ว่าใคร make fun เรื่องนี้แต่แบบ at that moment อะถ้าไม่ได้อยู่จุดนั้นคือมันน่ากลัวมาก นั่นแหละ หนูแบบคิดในใจว่าแบบ จบแล้วแบบตึกมันสั่นแรงมากแบบคือถ้าถล่มคือแบบจบอะมันจบจริงๆอะทุกคน แล้วพี่เขาก็วิ่งลงมาตามหนูมาติดเนี่ยแต่แบบเขาวิ่งมา มันห่างกันไม่กี่วิแต่มันรู้สึกนานมากแล้วเขาก็ยื่นคีย์การ์ดมาให้แล้วหนูก็ติ๊กออกแล้วมันก็มีแบบลูกบ้านผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่แบบเขาก็มาตัวเปล่าเนาะ แล้วสักพักวิ่งออกมาหนูก็แบบบอกพี่เขาไปพี่ไปแบบที่มันโล่งๆอ่ะ ก็ไปยืนตรงนั้นแล้วทุกอย่างก็ยังสั่นอยู่ทุกคน ทุกอย่างมันสั่นอยู่ หนูแบบ หนูทักหาพ่อหนูคนแรกหนูแบบ เฮ้ยแบบแผ่นดินไหวอะไรเงี้ย พ่อไม่ตอบอีกคิดในใจแบบโอ๊ยพ่อฉันจะเป็นไงเนาะ ทักหาพี่สาวพี่สาวก็บอกว่าแบบไม่รู้สึกเพราะว่าชีไม่ได้อยู่กรุงเทพไง ชีบอกชีไม่รู้สึกหนูแบบโอ้ <gasps> กลัวมาก แล้วพอทุกอย่างหยุดคิดว่ามันจะดีแล้วนะแต่แบบ ตอนนั้นหนูแบบ หนูไม่รู้คนอื่นมีเอฟเฟกต์ไหมแต่แบบ หนูปวดท้องมากทุกคนคือไม่ได้ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำนะแต่แบบเหมือนท้องเรามันปวดมากอะ แล้วพี่ที่เขาไปขนของใช่ปะ เขาก็แบบ รู้ว่า <laughs> ตอนที่เขาวิ่งมาเขายังเอามือถือถุงสีแดงๆถูถุงแบบถุงของลงมาอยู่หนูแบบทับใจเขามากหนูบอกเขาทิ้งแล้วเขาไม่ทิ้งเขาแบบ นั่นแหละแล้วดีที่แบบบนรถเขาก็มี น้ำแข็งอะ ไอ้น้ำแข็งอะ นั่นแหละเขาก็เอามาประคบท้องให้หนูหนูแบบตัวสั่นมากแบบทำตัวไม่ถูกแบบตอนนั้นแบบ ทำตัวไม่ถูกจริงๆทุกคน นั่นแหละ แล้วหนูแบบโหขนาดตอนหนูขนของหนูไม่ได้อยู่ชั้นสูงมากอันนั้นถือว่าเป็นโชคดีของหนูแต่แบบ หนูทักหา 4EVE ด้วยหนูแบบ ใช่ใช่ไหมแบบมีใครตึกสั่นบ้างตอนนั้นไม่ได้คิดว่าแผ่นดินไหวเพราะว่า ถ้าเอาความจริงก็แบบไม่ได้รู้ว่า สิ่งนี้คือแผ่นดินไหวอะเก็ตปะ เราแค่คิดว่าแบบตึกมันจะถล่มอะไรเงี้ย นั่นแหละ แล้วก็ ทักหา 4EVE 4EVE ก็พูดมาเสียงเดียวกันว่าแบบ สั่นเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เช็คกันว่าแบบใครอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ใช่ท้องอะปวดท้อง หนูปวดท้องแบบหลายชั่วโมงมากแบบ หลายชั่วโมงมากทุกคน แล้วก็ตอนนั้นแบบ พอแบบตั้งสติได้จริงๆเนาะคือเพราะว่าเขาแบบเราก็เช็คข่าวตลอดว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างเขาก็บอกเดี๋ยวมี after shock ตอนแบบ บ่ายสองครึ่งหรืออะไรเรามันกะเวลาไม่ได้อะ คือหนูจะเรียกรถไปหาแมว เพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ห้องเนาะหนูออกมาทำธุระให้พี่สาว เรียกรถไปหาแมวรถก็ไม่รับคือเข้าใจว่ารถไม่รับเพราะว่าทุกคนก็อยู่ในเหตุการณ์ ก็รอแบบ 2-3 ชั่วโมงกว่าที่จะแบบ ไปทำธุระได้ก็ติดรถพี่เขาเนี่ยแหละไป <laughs> แบบ นั่งกับเขา สรุปโชคดีที่แมวหนูอยู่มันไม่ได้เป็นอะไรอะ แบบนางไม่ได้เป็นอะไร แล้วหนูก็ ขับรถกลับกว่าจะกลับถึงห้องก็ 4-5 ชั่วโมง ตอนนั้น อยู่ถึงประมาณ ตีหนึ่ง แบบเข้าห้องไม่ได้ นั่นแหละก็เลยต้องไปอยู่โรงแรมหนูเชื่อว่า 90% ในนี้คือ เป็นเหมือนกันว่าแบบตัวเองเวียนหัวแน่ๆอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็เป็นนะแบบหนูเป็นวืบหนึ่งแล้วหนูก็แบบมองซ้ายมองขวาแล้วว่าแบบไม่ใช่ละโหความจริงมันก็กลัวนะมันแบบมัน panic อะทุกคน แล้วคืนนั้นหนูต้องไปเอาของด้วยใช่ไหมหนูขึ้นบันไดหนีไฟแล้วแบบ ทุกอย่างยังมึนอยู่อะ get ปะ มีใครเป็นปะแบบพอเดินขึ้นบันไดหนีไฟแล้วแบบ มันยัง เหมือนมันสั่นอะเรา อาจจะเราคิดไปเองแหละว่ามันสั่นคือมันไม่ได้สั่นแต่แค่แบบ ด้วยความที่ว่าภาพมันติดตาเราอะมันสั่นมากๆอะ แล้วก็ เดินขึ้นห้องไปเอาของเปิดแฟลชมือถือแบบเอาของตอนนั้นยังไม่ได้เช็คสภาพห้องแบบรีบหยิบของรีบลงมาเพราะกลัวมากๆแล้วหนูไปอยู่ไหนนู่นค่ะ ไปแบบหนูไปนอกเมืองคือหนูไม่อยู่กรุงเทพอะ <laughs> กลัว เป็นแบบนี้ หลายวันอยู่นะ ขนาดวันที่ไปเล่นที่พัทยา คือเวทีมันอยู่น้ำใช่ปะมันยังมีสั่นๆนะเวลาเต้นหนูยังแอบแบบ ใจสั่นอยู่เลยอะแบบกลัวรับไม่ได้อะ ว่ามันติดตาทุกคน นั่นแหละ ก็ใครที่ make fun ก็แบบ จะบอกว่า กูไม่ตลกนะคะเก็ตปะ คือที่ลาวอะ ตอนที่หนูอยู่ที่บ้านหนูไม่เคยสัมผัสแบบ เขาเรียกว่าอะไรฝนฟ้าอากาศอะไรแบบนี้มาก่อนอะ เคยครั้งหนึ่งที่แบบ ไปทำเขาเรียกอะไรก็ไปเที่ยวกับพ่อที่ต่างจังหวัดที่ประเทศลาวแล้วแบบ อ๋อช่วงนั้นน้ำท่วมที่อัตตปือแล้วน้ำมันไหลมา จังหวัดหนึ่งจำไม่ได้มันเป็นแบบ เก็ตปะห้องนอนที่เป็นกระจกใสอะแล้วน้ำป่าคืออยู่ครึ่งของกระจกคือถ้ากระจกแตกคือแบบ คือจบอะ แต่แบบตอนนั้นก็ได้แต่อยู่โรงแรมเพราะว่าไปไหนไม่ได้เลยน้ำป่ามันไหลแรงมาก อันนั้นแค่ครั้งเดียวที่แบบเคยโดน เรื่องแบบ nature คือไฟป่า ที่ไทยหนูก็แบบติดตามข่าวมันก็ยังมีเรื่อยๆอะ แล้วแบบ คือที่ลาวก็มีเหมือนกันแล้วก็เงียบมาก และแบบที่ลาวทำอะไรไม่ได้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้วประเด็นคือที่ที่เป็นไฟป่าก็คือแถวบ้านหนูด้วย หนูก็เลยแบบถามแม่ว่าแบบ เป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่า บ้านเพื่อนเขาก็แบบ เอฟเฟกต์อะแต่แบบมันไม่มีใครมาทำอะไร คือทุกคนรู้ป่ะอันนี้หนูไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมนะแบบ หลายๆคนก็จะคิดนะว่าแบบไฟป่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไรอะคือมันมีหลายสาเหตุมากแบบหลายสาเหตุมาก แล้วก็ หนูไปถามเพื่อนหนูคนหนึ่งเนาะ คือชีอันนี้อยู่ที่ประเทศลาวเนาะหนูจะพูดถึงเรื่องที่ประเทศลาวนะ ที่ไทยหนูไม่รู้เนาะแต่หนูจะเล่าที่ลาวแล้วกันเผื่อเคสมันเหมือนกัน คือเพื่อนหนูเขาก็ทำอาชีพเกี่ยวกับแบบ ลงพื้นที่ที่ เกี่ยวกับ คนต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แบบ ไปสอนวิธีการแบบ เขาเรียกว่าอะไร ถางป่าให้ถูกต้องที่ไม่ใช่เป็นการเผาอะ เพราะว่าบางทีคนเฒ่าคนแก่เขาไม่รู้แล้วเขาคิดเขาก็คือการเผามันจะทำให้มันเร็วขึ้นนั่นแหละแต่แบบเอฟเฟกต์มันก็เยอะอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่านี่ก็คืออีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้แบบไฟไหม้ป่า แล้วตอนนี้มันก็หนักมากทั้งที่ไทยทั้งที่ลาวแต่ที่ลาวก็คือเงียบกริบ